เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ Subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนครับผมวันนี้นะครับผมนะ วันนี้เรามาตีน้องปลานะครับผมนะ ไคโอก้านะจากท่านซาคากิกันนะศึกแย่งชิงปลาเค็ม <laughs> และแน่นอนนะก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะหากต้องการเติมเกมและต้องการความคุ้มค่าจัดๆทำยังไงดีครับ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
ทุกคนฮะตัวนี้ Rocket ที่เราต้องตีมันค่อนข้างจะตึงนะฮะเนี่ย winning for the winner นะครับเออคืออันนี้นะทุกคนมันเป็น quest ของท่านซากากิที่มันต้องเล่นมาจากซีซั่นที่แล้วนะครับถึงจะมีแบบว่าให้เล่นนะฮะเออคือต้องผ่านมาประมาณ สิบสาม หน้า สิบสี่ หน้าอะไรเงี้ยเออหรือว่า สิบเอ็ด หน้าก็ไม่รู้ตอนนี้นะฮะซึ่งผมเนี่ยเพิ่งจะถึงได้ประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วแล้วไม่มีเวลามาอัดสักทีนะเออในที่สุดก็ได้มาอัดแล้วนะฮะเออนะ <laughs> โอ้ยมันใช้ starter สองตัวครับผมและธาตุพืชนี่ต่อสู้ตีเข้าปกติแล้วมั้งนะฮะ อ่ะจัดไปครับไม่แน่ใจว่าเราจะชนะได้ยากไหมนะฮะระหว่างนี้นะฮะก็ขอบคุณ supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี้ด้วยนะครับขอบคุณนะฮะเออผมบอกแล้วช่วงนี้นะครับมีขายของหลายรอบหน่อยนะเผื่อใครอยาก support ผมมานะผมยินดีต้อนรับนะ <laughs> เออ support กันเข้ามาหน่อยนะ supporter นะผมนะเอ้ยลูกเจี๊ยบ เหมือนเคยมาแล้วนะครับบาจาโม่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตดูหน้าต่อไปก่อนว่าใช่หรือยังนะผมไม่แน่ใจนะแต่รู้แค่ว่าเคยถาม supporter มานะครับว่าไอ้ quest มันมายังไงนะมันคือ <laughs> มันคือ quest นี้ทุกคน นี่นะมันคือไม่ใช่ World of Wonder ด้วยนะ คือ quest นี้นะครับ Timeless Travel นะไม่รู้หน้าที่เท่าไหร่นะผมว่าหน้าต่อไปน่าจะเป็นการตีคลิปอโลเซล่าหรืออาจจะยังไม่ถึงน้องกุงเกงหลุดตูดมันคือมาจาก quest อะไรนะครับผมนะ Timeless Travel นะคือถ้าใครไม่ได้เล่นซีซั่นที่แล้วเลยไม่เคยเปิดเกมมาไม่เคยเข้า quest ซีซั่นอาจจะไม่ได้ตัวนี้นะครับผมนะนะผมขอรีบทำให้เสร็จก่อนเพราะผมไม่แน่ใจว่าสิ้นเดือนจะเป็นการเปลี่ยนบอสหรือเปล่านะนี้ยังไม่แน่ใจเพราะว่ามันใกล้กับมิวทูพอดีอ่ะผมก็ขอเพื่อความชัวร์ก่อนละกันนะครับโอ้ยังไม่เสร็จทุกคนนี่ต้องตี Rocket อีกหกคนนะฮะ transfer สิบตัวแล้วก็ catch สิบห้าตัวนะครับผมอันนี้แหละชัวร์เลยน่าจะไปน่าจะเป็นตีคลิปอโลเซล่านะฮะมั้ง <laughs> นะเดี๋ยวขออนุญาตจับนะ transfer แล้วก็จัดการหกตัว Rocket นี่ก่อนนะขออนุญาตไม่อัดให้ดูนะเดี๋ยวตีแค่คลิปอโลเซล่าแล้วก็ซากากิเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันมืดแล้วไม่แน่ใจว่าวันนี้จะตีซากากิเสร็จด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน มาครับทุกคนครับวันนี้ผมมาอัดคลิปวันคอมมูแหละครับผมแต่ว่าเรามาเล่นในส่วนของแก๊ง Rocket กันก่อนนะฮะเอ่อหลังจากวันนั้นนะที่เราถ่ายคลิปไปนะคือเราตีแก๊ง Rocket เสร็จแล้วเนาะวันนั้นพอดีมันเกิดน้อยนะแล้วก็ถ่ายไม่ทันนะครับผมมืดแหละนะก็เลยมาวันนี้กันนะครับผมนะตีคลิปอโลเซล่านะครับผมนะอ๋อย้ำนิดนึงนะทุกคนนะคลิปนี้น่าจะได้ดูทันแหละนะฮะทัน <laughs> แต่นะครับผมมันจะหมดใน วันสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับผมนะใครต้องการ Shadow Kyogre นะที่มี quest นี้อยู่นะครับผมนะรีบนิดนึงนะครับผมต้องเคลียร์ให้ทันก่อนที่มันจะเปลี่ยนตัวเป็น Shadow Groudon นะไม่งั้นจะอด Kyogre ในช่วงนี้ไปนะครับเสียดายบอลลูนบนหัวจังเลยครับเพราะว่าถ้าเมื่อกี้ผมติดตัวของเรดาร์ไว้เนี่ยนะฮะบอลลูนบนหัวมันจะเป็นบอสไงอันนี้น่าจะไม่ได้แล้วนะขออนุญาตลองกดหน่อย เห็นไหมมันเป็นลูกน้องแล้วนะครับต้องรอบอลลูนรีนะครับผมเช็คนิดนึงอยู่ไหนกันบ้างเอ่ยใกล้ๆเหล่านี้มีหนึ่ง ไปข้างหน้านี้นะแล้วก็เดินไปข้างหลังนะกันนะครับผมพอดีมันได้ตั้งหลายตัวเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเสานี้ขอให้เจอตัวไม่ซ้ำบ้างแล้วกันเนาะสามคนจากห้าเสาอะนะเดี๋ยวเราต้องตีซาคากิอีกนะครับไม่รู้ว่าเฮียเขาอยู่ไหนนะฮะต้องเดินหาอีกนะครับผมไปไปกันนะครับวันนี้ฝนจะตกด้วยดูดิไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแต่เรามีรูทฝนตกไหมไงเออนะฮะเราเล่นในร่มได้ตะเบิด โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเซียร่านะฮะมาแล้วนะครับผมตัวแรกเขาเป็นน้องปลาหมึกนะโมโนคุราเกะปะแล้วก็ต่อด้วยตัวที่สองผมว่าน่าจะเจอเซเบิลไอนะหรือว่าตัวอื่นส่วนตัวสามเนี่ยส่วนมากมันจะออกตัวหมานะครับผมแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับหมายถึงว่าแต่ละคนจะเจอไม่เหมือนกันเอออาจจะออกไม่เหมือนกันก็ได้นะครับถ้าสู้ไม่ได้ทุกคนแก๊ง Rocket นะอย่าไปซีเรียสนะครับก็แค่เข้าไปนะดูมอนแล้วก็ออกมารีนะอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่าเราก็โอกาสชนะมันก็ทำได้อยู่แล้วนะฮะหมายถึงถ้าแพ้ก็แค่เล่นใหม่แค่นั้นเองนะครับผมกลัวจะเจอเซเบิลไอตัวแรกอะโมโนคุราเกะเป็นน้ำพิษปะถ้าเป็นน้ำพิษกาดอนจะสู้ไม่ได้นะครับผมเอามิวทูไซโก้คัตไปละกันนะครับผมนี่มิวทูช้าใช่ไหมอ่าเอามิวทูไซโก้คัตนะแล้วก็ไฟคิกสไตล์นะครับส่วนตัวที่สองมันเป็นมอนผีเราต้องเอาผีไปสู้เหรอกีราตีน่าจะบอกว่าค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยนะครับแล้วก็ไคลิกี้ไปตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมลูกรักผมเลยเออเผื่อเจอหมาก็ยังสู้ได้ใช่ไหมโมโนคุราเกะใช้อะไรเอ่ยน้ำพิษเนาะ ไม่น่าใช่พิษอย่างเดียวอ่าน้ำพิษนะครับดีแล้วไม่เอากาดอนมานะครับผม มิวทูท่านี้จะออกไวนะแต่เขาไวกว่า <laughs> ไวแบบไวเกินนะครับผมต้องบล็อกด้วยนะครับผม อืมอืม โอเคขอ iframe หน่อยครับปล่อยได้นะครับผมนะอืม เอาไหม ขอ iframe อีกทีนึงโอเค น่าจะโดนเขาตีอีกทีเกาะผมน่าจะหมดเลยเหมือนกันนะครับถ้าเขาไวมากๆเลยนะครับเนี่ยอืม น่าจะเสียเกาะกันไปเอ้ยขอเก็บเกาะไว้แล้วกันนะฮะเอออันนี้ครั้งที่สามแล้วนะครับควงได้แล้วนะครับผม ขอเก็บเกาะไว้ดีกว่า อืมโอ้โห สู้ยังไงเนี่ยสู้ไม่ได้อ่ะใช้ความแรงเข้าแรกเหรอโอ้โหแล้วตีเราแรงด้วยเป็นมืดกับบินนะครับผมต้องใช้หินเท่านั้นคือก๊อตผมไม่ใช่ก๊อตไอ้ไคลิกี้ผมก็เป็นหมัดด้วยมันแพ้บินนะฮะใช้ความแรงเข้าแรกเอาโอ้โหแล้วหมดปะวะเอากันไม่คิดว่าจะเจอตัวนี้แต่ถึงจริงๆถ้าเจอไอตัวเซเบิลไอเราก็แพ้อยู่ดีปะถ้าจำไม่ผิดมันเป็นผีกับมืดปะเออถ้าเป็นผีกับมืดเราก็ตีผีเข้าแต่ตีมืดไม่เข้าอยู่ดีปะโอ้ฮาวดูมครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราเอาน้องไคลิกี้มาตีก็น่าจะสู้ได้อยู่ต่อต่อไปก่อนแล้วกันนะครับไอ้นี่ก็ตายอยู่แล้วนะครับผมสู้ไม่ได้นะฮะเหมือนมิวทูจะเอามาเอ้าโหได้แค่เกตเองอะเสียดายทำ damage ทั้งทีฝากไว้ได้แค่นี้นะฮะ โอ้เขาตีแรงมากอะนะครับผมตายสิครับอย่างนี้ไม่มีโล่ด้วยนะครับแต่ก็ชนะได้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับผมก็ไม่ต้อง perfect หรอกนะครับเออชนะได้ก็พอแล้ว <laughs> ต่อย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 เรียบร้อยตัวแรกก็ตึงมืออยู่ครับเป็นทีมที่ผมว่าเคาน์เตอร์ค่อนข้างยากนะเอาจริงมีมืดเยอะอยู่นะครับจะใช้หมัดก็ดันโดนนี่เคาน์เตอร์ไงโดนแบบว่าบินนะฮะเป็นมืดบินก็ตีไม่เข้าอยู่ดี ไม่นี่นะครับผมมันออกยากมากนะ <laughs> Shiny จากบอสเนี่ยเออ Shadow เนี่ยออกยากจริงนะครับแต่ตอนนี้มอนธรรมดาก็เริ่มมี Shiny Shadow ใช่ไหมหมายถึง Rocket ธรรมดานะครับบางตัวก็เริ่มปล่อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการล่า Shadow ที่ดีนะโอ้ ถ้า Purify นี่นะจะเก้าสามเลยใช่ไหมฮะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะไปกันต่อนะครับผมข้างหน้านู้นนะฮะมาดูกันว่าใครนะขอไม่เอาเซียร่าแล้วก็พอนะครับไปสามเสาแค่สองคนเองนะฮะน่าจะเจอแหละนะสามสี่เสาสองคนไม่ซ้ำได้อยู่ได้อยู่นะครับ มาครับทุกคนเรามันคนโชคดีเดี๋ยวนะกระเป๋ามันล้นไปเยอะอะไรขนาดนั้นเราอยากจะทิ้งของบ้างแต่ทิ้งอะไรได้บ้างเนี่ยนี่ก็แค่ยี่สิบเองต้องซื้อแล้วซะมั่งทุกคนโอ้ rare candy เยอะนะครับตอนนี้ rare candy นะสิ่งที่เหมาะสมที่สุดในการใช้ rare candy ตอนนี้นะครับผมคิดว่านะผมคิดว่านะนอกจากเทพแล้วนะมันคือโปเกมอนที่ชื่อว่าเดียนก้าและพันเกียร์ Origin Form นะครับ <laughs> ไอ้ท่าที่หยุดเวลากับขยายขอบเขตอ่ะอันนั้นผมว่าคุ้มกว่านะแต่ตอนนี้คือล้นมาห้าสิบเอ็ดช่องเหรอซื้อกระเป๋าสักสองรอบจะเป็นอะไรไปโอ้ตั๋วมาแล้วครับผมวันนี้มี remote box โอ้ยนี่คุ้มมากนะฮะโอเคผมขยายกระเป๋าสองรอบก่อนนะฮะหนึ่งสอง มา สู้กันนะโชคดีที่เจออัลโลตัวแรกเป็นบากอนนะครับผมผมต้องใช้น้ำแข็งแหละทุกคนผมไม่อยากใช้มังกรนะฮะผมน่าจะเอาหมูน้ำแข็งไปนะครับตัวที่สองเขามีโอกาสเป็นลิซาดอนแล้วอีกสองตัวตามภาพนี้นะฮะเอนเต้ไฟแฟง Flame Charge โอเคผมว่าน่าจะพอไหวนะครับผมลุยกันทำไมแบตจะหมดวะแบตอะไรวะเนี่ย <laughs> ใจเย็นๆนะวันนี้ทั้งวันโอ้โหแล้วเขาใช้ท่าอะไรโอ้เขาท่าไวกว่าเราอีกปะเนี่ยแรงจัดเลยหมูน้ำแข็งผม สู้ไม่ได้เลยครับไม่น่าจะตีเราเข้านะเดี๋ยวนะท่าอะไรอ่ะ โอ้โห ไม่กันครับปล่อยเลย <laughs> แค่นี้ปล่อยไปเลยครับผมเฮ้ยมีโอกาสจะ retire สูงมากเลยนะเนี่ยทวิสเตอร์เอ้ยผมไม่รู้เขาตัวอะไรตัวต่อไปอะดิเอาคาริกี้มาก่อนแล้วกันถ้าเป็นลิซาดอนก็ปาหินใส่โอ้โห โกลุกสู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลยครับทุกคนอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมนี่เพิ่งครั้งแรกใช่ไหมไอ้ครั้งที่สองโอ้โกลุกคือตึงมากเลยครับจริงตัวนี้คือสู้ยากมากครับผมใช้หินไม่ได้นะครับดินเหมือนจะชนะหินเนาะ เอ่อต้องกันก่อนแหละคือถ้าตัวที่สามเขาเป็นฮัตซัมผมยังอาจจะยังชนะเขาได้นะใช้คำว่าอาจจะนะฮะโอเคขอดูหน่อยว่าตีเข้าขนาดไหนพอดีเหมือนต่อสู้มันจะตีผีไม่เข้าใช่ไหมฮะครึ่งหลอดได้ไหมโอ้โหไม่ลดเลยฮะ <laughs> โอ้สู้ยังไงเนี่ยไฟมันแพ้ทุกคน เอนเต้สู้ไม่ได้นะครับผมไฟมันแพ้ดินนะฮะแต่แต่ก็ตีเข้าอยู่ปะเอาวะเสี่ยงดูนะครับถ้าตัวต่อไปเป็นฮัตซัมเอนเต้ผมอาจจะปิดงานได้ก็ได้นะฮะ เสี่ยงดูเสี่ยงดูนะครับผมขออนุญาตตีแบบไม่ต้องใช้นี่เลย เออไอเฟมาอยู่นะฮะตึงมือจัดเลยฮัตซัมอูฮัตซัมครับผมไฟชาร์จก่อนเลย สองทีน่าจะตายอยู่นะครับผม Flame Charge โอ้โหเกือบตายตีธรรมดาสองทีปั๊มปั๊มโอ้โหนึกว่าจะแพ้ซะแล้ว โอ้โถ นายตึงอยู่ตึงอยู่เออบากอนอีกแล้วเหรอจำได้ว่าเคยเอามาแล้วไม่ใช่เหรอบากอนเนี่ยใช่ ไม่นี่ครับผมตัวต่อไปเราไปตีกันก็คือคลิฟนะฮะเหลือคลิฟคนเดียวบากอนร้อยก็ได้นะยังไม่มีนะครับผมโบมันเดอร์นะโอ้โห โคตรต่ำสักครู่หนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นเซียร่านะฮะไม่ใช่แล้วข้างหลังต่อๆกันเลยนะครับผมไม่รู้ใครแต่ขอคลิปคนหนึ่งนะฮะเอออย่าให้ยากเกินไปเลยนะมาทีนะเดี๋ยวต้องไปหาซากากิอีก <laughs> มาครับทุกคนเหมือนประชดกันนะฮะเหมือนประชดกันยังไงมาดูฮะ <laughs> นี่นะครับผมเจอสองเบิ้มเลยนะฮะได้เลยครับแล้วผมก็โชคดีได้น้องพระอาทิตย์ Shiny ไปเมื่อกี้นี่เองนะตอนเดินมานะครับเออพอดีมี quest ต้องจับไอตัวอะไรนะ Weather Boost สิบอันห้าอันอะไรเงี้ยนะฮะก็เจอน้องพระอาทิตย์ Shiny เฉยเลยนะฮะเออหน้าแดงแป๊ดเลยสงสัยตากแดดเยอะเกินไหมนะฮะ <laughs> นี่สินะที่เขาเรียกว่าเบิ่มเบิ่มนะฮะ <laughs> มาทุกคนลุยกันนะครับผมเอออยากได้ที่นั่งจังเลยแต่เสียงตรงนู้นดังตรงนี้ก็ได้นะฮะจับติดโคตรยากเลยตัวนี้นะฮะ ซี พี น้องเยอะนะครับผมเดี๋ยวค่อยจับได้ไหมอะ Weather Boost เนี่ยคงไม่หนีผมไปไหนหรอกเนาะเอาคนนี้แล้วกันเนาะนะครับผมโอเคนะครับพี่เบิ้มนะครับผมก็ตัวแรกเป็นชูแบทนะครับก็ก็ดูกันแล้วนะจากสภาพทีมที่เห็นนะฮะทุกคนคือมอนบินค่อนข้างเยอะนะครับเอ่อเราเอาน้ำแข็งไปได้น่าจะได้ผลค่อนข้างดีเอ่อตัวนี้เผื่อเจอก๊อตกับฟอสซิลเอาไคลิกี้ไปตัวหนึ่งโอเคตามนี้นะครับตัวแรกยังไงก็ซูเบสนะครับผมผมจำได้ว่าเมลเวทันผมเป็นท่าต่อสู้นะอ้าวสายฟ้านี่หว่าโอเคแล้วก็ super charge มาเลย super power ไม่ใช่ super charge เป็นท่าที่เผาเกราะค่อนข้างไวนะฮะเปิดมาเพื่อเผาเกราะโดยเฉพาะนะฮะแล้วก็ผมว่าผมจะเปลี่ยนตัวออกนะครับแต่ว่าขอดูตัวที่สองก่อนนะครับคือเราจะเสียไอเนี่ยไปสองครั้งเลยเห็นปะ def รถกับโจมตีรถเนี่ยนะครับผมควรจะเปลี่ยนตัวออกนะทุกคนเออกันแล้วกันจริงๆเมื่อกี้ถ้าใช้ท่าแรกไปก็ได้อยู่นะทำไมผมไม่ใช้ว่าผมงกเฉยเลยเนี่ยผมงกเห็นปะ เออผมงกเออยอมแลกเข้าไป <laughs> ตัวอะไรเอ่ย มังกรบินอ้าวแม่เจ้ามันมีคิงด้าด้วยเหรอแล้วคิงด้าตีไม่เข้า <laughs> สายฟ้าตีไม่เข้าครับผมแต่ก็น่าจะดีกว่าท่านี้ปะเออสายฟ้าตีไม่เข้าครับ เอ่อตอนแรกผมจะใช้ super power นะฮะเอาอีกทีจนตัวตายไปเลยแล้วกันนะครับตีไม่เข้าครับ ลืมไปว่าบินของเขาเป็นบินมังกรด้วยนะครับผมไม่ทันอ่ะจริงๆกดท่าซ้ายทีก็คุ้มนะงานหยาบแล้วแต่น้ำแข็งได้ปะน้ำแข็งตีน้ำไม่เข้าใช่ไหมแต่มันตีมังกรเข้าไงเฮ้ยมันใช้ท่าอะไรเนี่ย <laughs> แรงเกินท่าน้ำเหรอฮะน้ำตีน้ำแข็งไม่เข้าแต่มันตีดินเข้างี้ปะโอ้โห ธาตุแปลกมากครับผมเออ น้ำแข็งตีไม่เข้าปะหินหรือยังไงนะแต่ตีพืชเข้าอ่ะ แรงจัดเลย หมูน้ำแข็งจัดการมันลูกเนี่ยตัวที่ผมกลัวเจอนะผมก็เลยเอาไคลิกี้มาด้วยนะครับแต่กลายเป็นว่าหมูน้ำแข็งก็ช่วยเก็บนะครับเมื่อไหร่เราจะถอดชื่อน้องออกนะ <laughs> น้องเป็นแมมมอสนะแต่เราก็เรียกหมูน้ำแข็งสืบไปนะฮะ <laughs> ชื่อไหนได้ไปแล้วก็อยู่ชื่อนั้นต่อไปนะครับผม โอเคครับผมครบสามตัวแล้วนะนิ้วโป้งผมโยนไม่ได้เลยนะครับตูแบทเนี่ยมันไกลเกินนะครับแล้วน้องบินไปมาโฉบเฉี่ยวโอเค ไม่ดีนะครับผมขออนุญาตรับรางวัลกันก่อนนะฮะ ใช่อ้าวยังยังไม่ใช่คนละอันกัน <laughs> นี่นะครับผมล็อกเก็ตเรดาร์สีดำนะฮะ นี่นะครับต้องสู้เนาะ World of Wonder นี่ได้อะไรนะ ติดเลยครับผมฟ้าบเรามาเช็คกันว่า บอสอยู่ไหนเฮ้ยข้างหน้าเรานิดเดียวโอ้เยอะมากๆเลยครับอ่ะขออนุญาตเดินไปข้างหน้าแล้วกันเนาะอ่ะสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวดูกันว่าใช่ไหมระหว่างนี้ผมขออนุญาตจับไอ้พวกนี้เพื่อให้มันครบสิบตัวจับเวเตอร์บูทไอ้ตัวนี้มันจับยากอะผมไม่ค่อยอยากจะจับน้อง ซี พี สูงนะบอลแดงมันจะจับแล้วหลุดบ่อยนะฮะทันซาคากิข้างหน้าเรา มาดูว่าจะโดนหลอกหรือไม่ <laughs> จุดจุดจุดหรือเปล่าเออ เชื่อผมว่าผมตัวเดียวได้วันนี้เออเรามันดวงดีไม่มีทางโดนหลอกเออหมุนเสาก่อนนะครับจะได้ quest เพิ่มนะครับผมแล้วก็จุดจุดจุด ใช่เชื่อผมใช่ใช่ก็แย่แล้ว <laughs> เอ้ยไอ้บ้าไม่สู้เว้ย ยอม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 อ่ะสักครู่นะครับขออนุญาตเดินไปหาก่อนนะฮะเสาที่หนึ่งผ่านไป มาทุกคนครับสองคนต้องใช่สักคนแหละมา คนแรกจุดจุดจุดเสาในแอนติกซะด้วยมาแล้วครับผมขออนุญาตเช็คอีกนิดนึงเออไหนๆก็ไหนๆแล้วคนนี้ใช่หรือไม่นะฮะจุดจุดจุดไม่ใช่ครับผมอย่างน้อยก็เจออันนึงวะต้องรีบไปทางอื่นแล้วเสียงดังจังสักครู่นะฮะเออดูจากตัวแล้วหมูน้ำแข็งเนี่ยน่าจะเก็บได้ทุกตัวเลยนะครับมีตัวที่สองที่น่ากังวลนะก็คือกาเบียสเอ่อนิโดคิงใช่ปะใช้ดินได้ใช้น้ำแข็งได้ใช่ไหมครับคือผมว่าหมูน้ำแข็งเก็บได้หมดส่วนตัวสุดท้ายเป็นไคโอก้าสายฟ้าตึงๆไปตัวหนึ่งก็ดีนะสายฟ้าเหรอพืชก็ได้สายฟ้าก็ได้ไลโคไลโคน่าจะดีที่สุดผมยังไม่มีตัวเก่งๆแบบน้องเสาไฟสายไฟนะฮะดูก่อนนะครับถ้าไคลิกี้เราโดนเปอร์เซียสตีแรงนะเปลี่ยนตัวเลยนะครับผมไม่ต้องฝืนนะฮะให้เอาตัวของเอ่อเมลเมทัลมาแทนนะครับทั้งสองตัวนี้ใช้แทนกันได้นะครับ อ่าตีแรงแหละนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะไม่ไหวนะครับผมเอาเมลเมทัลมาน่าจะดีกว่านะครับผมว่าผมฝืนได้อยู่เพราะว่าถ้าผมเอาหมูน้ำแข็งออกมาได้มันน่าจะเก็บชาร์จพอดีนะฮะเอาหมูน้ำแข็งออกมานะครับ มันตายพอดีแหละ โอ้โหอึดอยู่นะ โอ้โหอึดอยู่ เอาเลยนะฮะเพราะว่าเขาต้องกันอยู่แล้วนะครับผมพอเขากันไปนะเราก็ไปตีตัวต่อไปอ่ะไม่น้ำแข็งหรือดินอ่ะผมว่าชนะทุกตัวเลยนะครับ ตัวอะไรเอ่ยกาเบียสครับผมโอ้โหน้ำแข็งคูณสองทีเดียวตายซะมั้งเนี่ยกาเบียส สงสารน้องเลยนะฮะ <laughs> อ่อนแอก็แพ้ไปนะครับ นี่แน่โอ้โหไม่ตายเดี๋ยวมันแพ้น้ำแข็งคูณสองไหมอ่ะทำไมไม่ขึ้น super effect อ่ะถ้าชาร์จดู bug ๆนะฮะ โอเคครับผมตัวนี้เราเอา หมูน้ำแข็งสแปมท่านี้ไปเรื่อยๆนะครับผมทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะตีไม่เข้าหรอกนะฮะ แต่ก็ ทำให้ดีที่สุดนะครับไคโอก้าเขาน่าจะตีแรงมากๆนะฮะตีเทียวน่าจะตายเห็นไหมขนาดตีแบบว่าปกติใช่ไหมนะ โอเคผม Wild Charge ทีนึงจะตายหรือไม่ ผมไม่มีเกาะแล้วด้วยนะครับผมเกาะผมหมดแล้ว ถ้าตรงนี้ไม่ตายเราอาจจะแพ้นะครับผมผิดที่ตัวแรกนะฮะไม่ตายครับผมอาจจะแพ้นะ แต่ไลโคเราไวพอหรือไม่ ไม่ไวพอนะครับผม <laughs> เขาตีโคตรแรงเลยตัวแรกเราสู้ไม่ได้นะครับผม rematch rematch นะฮะตัวแรกเราแพ้ยับเลยนะเราเอาเมลเมทัลไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะไม่ไหวอย่าฝืนนะครับเออตัวนี้นะฮะ แล้วจริงๆเอาเมลเมทัลมาเราพอกาเบียสเราเปลี่ยนเป็นหมูน้ำแข็งนะแล้วยังเมลเมทัลเก็บไว้เพื่อมาใช้ท่าสายฟ้าใส่ไคโอก้าตอนหลังได้อีกนะครับผมว่า step นี้น่าจะดีที่สุดนะฮะ เห็นไหม super power เนี่ยน่าจะเก็บเปอร์เซียสได้นะฮะน่าจะประมาณ สามสี่ ทีอ่ะเปอร์เซียสถึงจะตายคือท่านี้มันเบานะฮะ แต่ว่าเราอาจจะไม่โดนเปอร์เซียสฆ่านะครับตัวนี้นะฮะ โอเค อันนี้ขนาดว่าเรา not effect แล้วเห็นปะเปอร์เซียสก็ยังตีแรงอยู่เลยนะครับ โอ้โห แรงไปไหมเปอร์เซียส นี่เขายังไม่ได้ใช้ท่าใหญ่เลยนะถ้าใช้ท่าใหญ่ขึ้นมานี้เราจะชิปไหมฮะอีกทีหนึ่งนะครับผมน่าจะสองทีป่าวะ เพราะว่าเราลด attack ไปสี่ขั้นแล้วนะโอ้ยแต่โชคดีที่ว่าเราไม่เสียเกาะเลยฮะ เปลี่ยนหมูน้ำแข็งออกมาโอเค ชาร์จเกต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  น้ำแข็งสองทีกาเบียสตาย นะฮะ หมูกาเบียสตีโคตรแรง <laughs> โอเคแหละหมูน้ำแข็งก็ทำได้เท่านี้แหละนะฮะ อาจจะโดนกาเบียสตีตายก่อนนะเนี่ย อืออืออือโอ้ยเขาได้ตีเราทีเดียวเองแต่ดูดิทีเดียวประมาณหนึ่งส่วนสามได้ปะนะ <laughs> โอเคครับผมหน้าที่ของเราก็คือสแปมท่าน้ำแข็งจนกว่าจะตายไปนะครับแล้วก็ไปฝากความหวังไว้กับไลโคเหรอผมเอา เมลเมทัลมาก่อนแล้วกันนะฮะน่าจะยิงสายฟ้าใส่ได้ทีนึงอ่ะ โอ้เขายิงท่าน้ำ super effect ใส่เราใช่ไหมฮะเนี่ย โอเค ปั๊บอือหือต่อยไปได้ครึ่งหลอดก็ถือว่าดีปะ เรียบร้อยครับผมผมลองฝากไว้กับเมลเมทัลดูนะฮะมันน่าจะได้สายฟ้าสักทีนึงอ่ะ เอ้ยไม่ได้ <laughs> ถ้าตี super power ก็ได้ไปแล้วทีนึงไอ้บ้าเอ้ยแต่ไลโคน่าจะน็อกได้นะครับแต่เขาตีไลโคเราสามทีตายสามสี่ทีน่าจะสี่ทีแต่ว่าคิดว่าชนะแล้วแหละคิดว่านะ คิดว่าคิดว่าน่าจะได้อยู่ เออตึงอยู่ตึงอยู่นะครับแต่ชนะก็โอเคนะครับผมเราก็จะได้จับ ไคโอก้ากันนะ มาดูกันว่าน้องจะเป็นปลาหรือว่าเป็นปลาเค็มนะฮะ <laughs> เอ่อแปดเจ็ดหู หูคือผมตกใจ ซี พี เนี่ยแหละฮะมันน้อยดีจังเลยเอามาเล่นเป็นแบบว่า Great League ได้เลยปะเนี่ย ติดเลยนะครับผม ไม่ดีครับ Purify แล้วเป็นเท่าไหร่อ่ะ ถ้า Purify เหมือน Shadow จะแปลง Primal ไม่ได้ปะฮะ เรียบร้อยแล้วทุกคน ปลาเค็มนะฮะ <laughs> ครับทุกคนนะ คลิปนี้ก็โพสต์แล้วเหลือเวลาเล่นอีกประมาณอาทิตย์นิดๆเองนะครับผมนะ ใครอยากได้ Shadow Kyogre แล้วมี quest นี้อยู่นะรีบเคลียร์ให้เสร็จก่อนนะครับผมมันคือหน้าที่เท่าไหร่นะ นี่นะครับมันคือหน้าที่ สิบสอง นะฮะ สิบสองทับสิบสี่ นะครับ คือต้องเล่นให้มาถึงตรงนี้นะครับ ใครยังไม่ถึงนะรีบเล่นนิดนึงนะฮะ กว่าจะถึงตรงนี้ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับผมนะ ยังไงก็ใครต้องการตีอย่าพลาดนะฮะ Shadow Kyogre ที่ ซี พี ต่ำๆเอาไว้เล่น Great League ได้ด้วยมั้งอย่างนี้นะครับ คือรีบกันนิดนึงนะรีบกันนิดนึงนะครับผมนะโอเคเนาะนะครับผมโอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะ และที่ขาดไม่ได้นะ ขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับ ตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยครับ ใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะ กดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะ อยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะ ระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะ ใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะ รายรอบนะมีนะครับผมกด Thanks หรือขอบคุณใต้คลิปเช่นเดียวกันนะ เลือกยอดเงินพร้อม donate นะครับ ตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับผมเลขช่องทางนะที่ทุกคน support ผมได้นะ การเข้ามาดูคลิปบ่อยๆ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องผมนะครับฝากคุณผู้ชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี